ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับผมนาย yingyong thainthongdee นะฮะ วันนี้เราจะมาเปิดตัวกันด้วยกล้อง Carl Zeiss นะฮะ เราต้องเรียนก่อนว่ากล้อง Carl Zeiss เนี่ย เป็นอะไรที่ข้อมูลที่หาได้ยากมากจริงๆนะครับข้อมูลสำหรับทางเมืองไทยนะฮะ เพราะว่าข้อมูลส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในทางประเทศเยอรมนีนะครับ นะฮะวันนี้ เป็นGP แรกเลยนะฮะเรียก GP แรกนะครับที่ผมเนี่ยมาทำออกทาง YouTube นะฮะเพื่อจะให้ ทุกๆท่านได้ศึกษากันนะครับ วันนี้นะฮะ ผมจะนำกล้องที่เป็นสมบัติของกองทัพของเยอรมนีนะฮะ ในรุ่นก่อนสงครามโลกนะครับ นะฮะ ได้มานำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นนะครับของพวกนี้เป็นของสะสมไปแล้วนะครับไม่ใช่นำของที่นำมาใช้นะฮะ นี่นะครับ Winkel Zeiss Göttingen นะฮะ Göttingen นะฮะจะออกเสียงให้ถูกนะครับ นะฮะ นะครับโมเดล R3G W/Z นะฮะ W/Z นี่คือ Winkel Zeiss นะครับ Heereswaffenamt นะฮะนี่คือ กรมสรรพาวุธของทหารบกของประเทศเยอรมนีนะฮะ เรามาดูกันนะครับในกล่องนะฮะนี่นะฮะกล่องนี้นะครับ ตัวเปิดคลาสสิกมากเลยฮะ นะครับ กล้องนี้สร้างตั้งแต่ปี 1939 นะครับแต่ว่าเราเนี่ย เก็บไว้ดีมากนะครับนะฮะ เก็บไว้ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ อดีตเนี่ยเป็นของทรัพย์สินของทางกองทัพของเยอรมันนะฮะกองทัพบกนะครับ จะกล้องรุ่นนี้นะฮะผลิตให้กับนายทหารนะครับ ไว้ตรวจสอบพวกโค้ดลับหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะที่ทางกรมการทหารบกจะต้องใช้นะครับนะฮะเลยจะมีขนาดใหญ่กว่ากล้องทั่วไปปกตินะครับเนี่ยนะฮะ นี่กล้องปกติทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นะคูณ10นะครับ นะฮะ อันนี้ส่วนตัวนี้เป็นกล้องของกองทัพบกนะ Heereswaffenamt นะฮะ นะฮะ ข้างบนก็จะมีสัญลักษณ์ของกองทัพอยู่นะครับ นะฮะกล้องพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัตถุโบราณของทางกองทัพแล้วกันนะครับ นะฮะด้านหน้าก็จะเขียน Winkel Zeiss Göttingen นะฮะ นะ APL คูณ10นะครับมาดูนะฮะ นี่นะครับ กล่องหนึ่งก็จะบรรจุอยู่5ตัวนะครับ WA PR U อุ้มเหล่า F2 นี่นะครับ เป็นชื่อของหน่วยนะฮะ จะแปลให้ถูกเนี่ยเป็นชื่อของหน่วยนะครับเป็นหน่วยของกองพันทหารราบที่2นะฮะ เป็นหน่วยทดสอบอาวุธอะครับง่ายๆครับของกองพันทหารราบนะครับ นะฮะเราก็จะมี ชมตัวต่อมานะครับ อันนี้ของทหารปืนใหญ่แล้วก็ทหารราบนะกองพันที่3นะฮะพวกนี้ยุทโธปกรณ์หนักนะครับ นะฮะ นะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบตัวที่เหลือออกมา หยิบมาให้ชมเลยนะครับ อ่ะ2 3นะครับ อันนี้นะฮะใครเข้ามาแล้วกดไลค์นะฮะกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะฮะ เป็นกำลังใจให้ ผมเนี่ย <laughs> ได้ทำ GP ต่อไปนะครับนะฮะแล้วนำมาเสนอกันนะฮะ นี่ก็กองพันที่2นะ กรมทหารราบที่2กองพันที่2นะครับนะฮะ ยุทโธปกรณ์หนักครับนะฮะอาวุธหนักง่ายๆนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหน่วยของหน่วยกระสุนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะ อธิบายยังไงดีครับนะฮะเพราะว่ามัน ถ้าเกิดจะอธิบายในนี้ไม่ทราบจะยาวหรือเปล่านะครับเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับนะฮะนี่นะครับ Heereswaffen นะฮะ ครับ อันนี้เป็นกล้องที่เราคนไทยเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับถือว่าเป็นกล้องของโบราณนะครับ นะฮะพวกนี้มันเป็นของสะสมไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ของที่จะนำมาใช้ทั่วไปแล้วนะฮะ มันอยู่ในขั้นของสะสมไปแล้วนะครับ นะฮะ เนี่ยครับ5ตัวนะครับนะครับนี่เป็นการ test GP แรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่านะฮะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำส่องให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับการส่องพระนะครับ ลองดูนะฮะ <coughs> นี่ครับความชัดเจนนะฮะ นะครับ วิงเคิลเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างนะครับนะฮะว่า เป็นหินที่ดีที่สุดนะครับของในบรรดา กล้อง Carl Zeiss รุ่นต่างๆนะครับมีความนิยมสูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเขียนนะฮะถ้าเขียนว่า Winkel Zeiss เนี่ยจะเป็นก่อนสงครามโลกนะฮะ เพราะวิงเคิลเนี่ยเริ่มมาจากตั้งแต่ปี 1935 นะฮะแต่ถ้าเขียน Zeiss Winkel เนี่ยจะเป็นหลังสงครามนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นความรู้กันนะครับเอาละครับคอยติดตาม EP ต่อไปกันนะฮะ อันนี้เป็น EP แรกนะครับผมจะลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ครับ กราบสวัสดีครับทุกๆท่านครับ